เบิ่งน้ำบอก ให้เบิ่งผู้เดียวเด้อ
อย่ามาอย่ามา
ลูกศิษย์ตาหมานบ่หมอนวด <laughs>
ไปกูเดมา
หมอนวด
เออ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 
เหยียบให้เอื้อยพร้อมนะ เอื้อยสิเสร็จแล้วบาดนี้ เหยียบให้เอื้อยพร้อมโอ้
เดินอะเด้อบัดนี้เดินอะเด้อบัดนี้ เดินอะเด้อบัดนี้
เอาอย่ามาก็
เด้เด้เด้ เอ้ย
อืม
บ่เหลือสองผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดอก เอ้ย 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 เอ้ย
เออๆๆๆ
เออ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 อย่าตาด้วยอย่าตาด้วยอย่าตาด้วย เบิ่ง จับ จับได้แล้วคนขี้ขโมย คนขี้ขโมย วีวี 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 เบิ้ง เบิ้งในในหัวแตกแล้ว
อย่าห้ามอย่าห้องอย่าแบะสิห้องนั่ง อย่าห้องเด้ออย่าแบะห้องนั่งเด้อ
เบิ้งเป็นหัวงูก่อนนะ
ตาลูกกระป๋องเด้อ
เฮ็ดเพียงอยู่ดิ ไปแม่น่ะโตไปเฮ็ดขนมหวาน
น่ะโตเฮ็ดแซ่บโพด
เบิ้ง
มาเลยแม่
ถ่ายให้เพียง
ลง YouTube เนาะ เขาโอดเป็นหมอ